สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายนะครับ วันนี้ผมมาชี้ชัดในกรณีวันที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นี้ครับซึ่งหลายๆ คดีนะฮะประเดประดังสุมกันอยู่ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกกต.กับหลักการการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา เรื่องของนายกเศรษฐาทวีสิน ว่าด้วยจริยธรรม เรื่องของพรรคก้าวไกล กรณีการล้มล้างการปกครอง ยุบหรือไม่หรือจะเลื่อนออกไป แต่คดีที่จับตามากที่สุด ทั้งคนสาปทั้งคนแช่ง ทั้งคนวิเคราะห์ จากพวกหมอผี จากเปรต จากต่างๆมาพายกระทรงกระซิบมานะครับ บอกว่าไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดคนชื่อทักษิณผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่หากินกับพญานาคมาก่อนเนี่ยเดามั่วทายมั่วทายผิดนะครับ ไปหาข้อมูลต่างๆมาแล้ว แล้วก็มาบอกว่าตัวเองเนี่ยมีญาณวิเศษทายถูกต้อง กรณีแบบนี้นะครับ เอาเหอะวิจารณญาณของคนฟังเนี่ยก็อย่าไปติดตามมากนะครับ เรื่องไร้สาระมีให้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย อย่าไปส่งเสริม อย่าไปเชียร์ครับ นอกจากนั้นเองพวกนักวิชาเกิน นักวิชากู นักวิชาตามใจเชียร์ พวกสาปแช่ง พวกชี้ทาง อยากจะให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรติดคุก อย่างงู้นอย่างนี้หมอเดา กลุ่มที่เคยอยู่เพื่อไทยแล้วออกไปกลับเข้ามาไม่ได้เนี่ยหมอเดาเดาอยู่ทุกวันเดาผิดเดาอะไรต่างๆ เดามั่วก็ยังจะเดาต่อนะครับ ไอ้พวกอดีตผู้ประกาศข่าวของช่อง Voice ก็ใส่คล้ายกันตลอดบิดเบี้ยวตลอด ประชาชนเขาหูตาสว่างมานานแล้วครับ ประชาชนเขารู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ ผมขอสรุปอย่างนี้ครับ พวกขยะเปียกทั้งหมดเนี่ยที่ไหลรวมไปกันนะฮะขยะแห้งเราหยิบออกจากถังขยะไปคัดเลือกได้รีไซเคิลได้นู่นนี่นั่นได้ แต่ขยะเปียกมันไหลรวมกันไปแล้วนะครับ ที่ไปรวมตัวกันเมื่อก่อนด่ากันจะเป็นจะตาย ตอนนี้ไปรวมกันเป็นกองขยะเปียก สาปแช่งทักษิณชี้นำว่าต้องติดคุก เมื่อเวลา 10:35 น.ครับ ที่ศาลอัยการสูงสุดนี่นะเขาชี้ชัดมาว่ามาตรา 83 ว่าด้วยคดีคอมพิวเตอร์ ว่าร้ายกล่าวหมิ่นประมาทดูหมิ่นคนต่างๆเนี่ยไม่มีมูลครับ ของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณต่อมาเป็นมาตรา 112 ว่าด้วยการอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ เรื่องการปกครองก็ไม่มีมูลครับ คดีมาสิ้นสุดและตัดสินกันตรงที่ 10:56 น.อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่หลายๆคนสาปแช่งกลดาครับ ได้ประกันตัวครับ ซึ่งเจ้าชายเคยพูดไว้แล้ว มีอยู่สองทาง กรณีของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ถ้าโดนจับ ถ้าผิด มาดูว่าได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัว ถ้าได้ประกันตัวก็จบไป มันก็จะสะท้อนไปถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินด้วย ก็รอดเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของสวก็รอด แต่อีกคดีหนึ่งค่อยว่ากัน ทีนี้ถ้าได้ประกันตัวก็จบไปอย่างนี้ ถ้าไม่ได้ประกันตัวติดคุก ติดกี่ชั่วโมง ติดที่บ้านหรือจะติดที่โรงพยาบาล สรุปคือ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรไม่ได้มีมูลร้ายๆต่างๆ ที่ตามใครมาใส่ใครใส่ดา ว่าล้มล้างการปกครองว่าอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ก็เลยได้ประกันตัวด้วยวงเงิน 500,000 บาทครับ ขอแสดงความเสียใจกับกองสาบกองแช่งกองด่านะครับ พวกพายกระซิบเปรตผีต่างๆนะฮะสัมภเวสีที่อยู่ตรงนั้นนะครับ หมอเดาเดาผิดตลอดแทนที่จะมียางอายครับ หรือยางคางคกมันหนาเกินไปมันเลยไม่มียางอาย สรุปแล้วก็คือไม่มีอะไรที่จะกังวลครับ เจ้าชายชี้ชัดไปแล้วตั้งแต่แรกครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณวันนี้คือวันที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 รอดครับได้ประกันตัวด้วยวงเงิน 500,000 บาทครับ เอาละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กันมาตรงนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ